ศัตรูตายโอเคอ๋ออ๋อ โดนหนึ่งนัดสวยโอเคศัตรู ยืนนิ่งอย่างนี้ชอบเลย สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้กันในเกม Battlefield สองพันสี่สิบสอง เป็นอีกหนึ่งเกมที่ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่เพราะว่าฟาร์มเวลอยู่โคตรนานเลย <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรอัพนะฮะโอเควันนี้ก็จะมาเล่นปืนกระบอกหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ผมมองข้ามไปนี่แหละโหยืนใส่อย่างเท่โอเคซึ่งก่อนอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับซึ่งจริง Battlefield ศูนย์สอง ผมก็นั่งฟาร์มมาเรื่อยๆนะเออนั่งเก็บเวลมาซึ่ง วันที่ผมลงคลิปนี่เผลอๆอาจจะเกือบตันแล้วมั้งเฮ้ยของจริงนะครับก็ปืนนี้พูดถึงปืนกระบอกนี้เป็นอีกหนึ่งปืนที่แรกๆผมไม่เล่นเลยนะครับสำหรับกระบอกนี้นะ จี วี ที สี่สิบห้า เอ่อถึงเจ็ดสิบเหรอ <laughs> นะครับผมก็เป็นปืนกึ่งกึ่งเรียกว่าไงอ่ะเป็นกึ่งกึ่ง ดี เอ็ม อาร์ นะเพราะมันอยู่ในเอ่อหมวดทางขวาสุดนะครับเป็นปืนพวกปืนพิเศษอ่ะพวก snipe ลูกซอง ไม่ได้ snipe ดิเป็นปืนแบบอารมณ์แบบ ดี เอ็ม อาร์ นะครับแต่ว่ายิงแล้วต้องแบบต้องชักหนึ่งทีนะครับผมก็เป็นหนึ่งปืนที่ผมว่าเล่นแล้วสนุกนะครับแม่นหัวหน่อยนี่บอกแล้วนะเดียวตายนะเป็นเหมือน sniper รัวก็ว่าได้นะครับผม ซึ่งผมปลด skin มาแล้วก็เลยต้องเอามาเล่นหน่อยนะฮะแม่ skin สวย คือถ้ายังไม่ปลด skin อ่ะผมไม่หยิบมาเล่นนะครับผมบอกเลย <laughs> อ่าได้เล่นด่านแบบที่ไม่ค่อยได้ลงในช่องมั่งนะครับผม ว้าวโอ้โห มันจะอะไรเนี่ยมันจะจะจะโอ้โหอะไรเนี่ย ผมโดนโอ้โห skin เท่จังเลยฮะเฮ้ยโฟกัสที่ skin สักนิดนะฮะศัตรูอยู่ข้างหน้าอ่าฮะตายก่อนที่ผมจะยิงด้วยโอ้โหโคตรเทพปืนดีจริงๆสวัสดีเพื่อนอ่าฮะเยี่ยม อ๊บ โดนไปนั่งนัดนึงนะนะ damage ก็แรงนะครับหกสิบ damage เลยนะโดนตัว เฮ้ยมีศัตรูอยู่นี้เหรอ อ่ะ โหนี่ผมยิงอัดตัวใส่ก่อนนะเนี่ยเลือดเหลือสิบ สุดยอด เพื่อนชุบอืมเยี่ยมไปเลยยังมีอีกตัวนี่หว่าซึ่งตอนนี้ Battlefield สองพันสี่สิบสอง นะครับสำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับคือมันไม่ได้แบบกระตุกเหมือนแต่ก่อนแล้วนะเออก็ดีขึ้นนะครับผมว่ากว่าจะดีขึ้นพวกคุณเอ้ย <laughs> ให้เวลาเขาหน่อยให้เวลาเขาหน่อยนะฮะ ไม่หน่อยละให้เยอะละจริง โอเค <laughs> เห็นไหม เย้ยศัตรู ดีครับ ยิงอะไรเนี่ยเดี๋ยวนอนก่อน ใครยิงมา อ๋อโอเค ว่าใครยิงมานะอุ๊ดอะ ฮึ โอ้โหข้างล่างเลยเหรอโอ้โหอุตส่าห์ขึ้นมาแบบหล่อที่ เฮ้ยมุมนี้โอเคอยู่นะเฮ้ยยิงฟรีดิอย่างเงี้ย โอ้สุดยอดโอ้โอ้ ข้างบนนี่ว่าเออโอ้โหมุมมันดีมุมเดี๋ยวเจอกันเพื่อนเดี๋ยวเจอกันแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเจอกัน ผมวิ่งขึ้นมาแล้ว อืมเมื่อกี้ยิงผมใช่ไหม ตรงนี้มีรถป่ะ เอาเอานี้ไปก่อนหนึ่งลูกปาไป ยิงอีกหนึ่งศพสวยอยู่ พับพับ reloading reloading ไปหาศัตรูดีๆฮะ มีแต่รถ นั่นรถศัตรูอีกแล้ว ปาไปก่อนอีกหนึ่งลูก โดนไหมโดนน่าจะพังเลยปะบึ้มโอเคสวยครับ ตรงนู้นมีรถครับ มีตู โดนหนึ่งนัด อุ้ยนอนนอนทำไมล่ะนอนก็ยิงฟรีดิ <laughs> โอเค reload ไปครับนี่ต้องเล่นต้องเล่นอย่างเงี้ยนะปืนอย่างงี้เพราะว่ามันไม่ใช่ปืนที่แบบว่า จะวิ่งใส่อยู่แล้วนะ ไม่โดนเหรอ หนึ่งนัดไม่โดน reload ก่อน อ่าตายใช่ไหมสวย หนึ่งนัดสวยโอเคขึ้นบนฮะเฮ้ยขึ้นได้แค่นี้นี่หว่า เออไม่โอเคต่างฝ่ายต่างยิงไม่โดน โอเคเกือบแล้วดีนะปืนยัง <laughs> ยังชักไวอยู่ ศัตรูอยู่นุช อึ๊บ ไม่โดนเหรอ ไม่โดนเลยวะเฮ้ยหนึ่งนะ reload ก่อนยัดเข้าไปลูกศัตรู ไม่โดนเหรอโอเคสวย ยิงยากนิดนึงนะฮะในระยะนี้ ต้องหาตัวนิ่งๆ นิ่งๆสักหน่อยเพื่อนๆ มันผมเห็นศัตรูนะเมื่อกี้ ตายโอเค กำลัง reload อยู่เลย เดี๋ยวนะข้างบนบนนู้นนะเห็นละข้างบนมีคนวิ่งมา อุ๊ดโอ้ลูกโซ่ มุมนี้ได้อยู่ ก่อนหนึ่งตัว สายสองสวยอยู่ เคลียร์ป่ะฝั่งนี้น่าจะเคลียร์ละ โอเค ยิงหลายนัดแต่ว่าอะไรครับโดนก็ยังโอเคระเบิดไปเลยเพื่อนให้ไม่ต้องทอน บึ้มบัมบึ้มบัมไหมสวยฮะโอเคคำนวณมาแล้วคำนวณมาแล้วมันต้องมีตัวขึ้นมาหาผมแน่ๆเลยเชื่อผม แล้วเราก็ขึ้นมาบนสุดฮะไม่ยากโอ้เฮ้อตัวไหนยิงมาเนี่ยตัวเมื่อกี้ใช่ไหม ผมว่ามาเล่นฝั่งนี้อุ้ยอุ้ย เอาแค่นัดเดียว ถ้ามันแบบ ชักไวๆนะน่าจะยิงหน้าสั่นอยู่นะช็อตนี้ แต่ถ้าไวเกินก็คง โอ พี เกินแหละฮะผมว่า มีเสียงคนวิ่งมาจากข้างบนนะ อุ้ย เข้าหัวเฉย คือแบบ เล็งหัวเป๊ะๆนะ hip fire ก็ได้นะปืนเนี้ย แต่ขอให้โดนนะ <laughs> คือถ้าไม่คือถ้าไม่โดนนัดแรกแล้วโอกาสตายคุณจะสูงมากครับเพราะว่านั่นแหละครับปืนมันต้องยิงแล้วชักครับ อุ้ยฮะ ฮะ อะไรวะ โอเคเมื่อกี้อยู่ดีมันวิ่งไปแล้วศพมันหายไป ฮะผีหลอกอะครับ โหมุมมันดีจัด เห็นแต่หัว เพื่อเราจะใจใจร้ายไม่ชุบกันแล้วเออโอเค แล้วก็ตัวเดิมยิงมานะฮะโอเคโยนยาให้ก่อน เมื่อกี้ยิงผมใช่ไหมเอาไปเลย เอาไปเลยหนึ่งโอ้สัต <laughs> โดนศัตรูพอดีด้วยนะ มันก็ตายครับเยี่ยมเพื่อน โอ้ศัตรูเอาไปเลยเพื่อนให้ รีโหลดก่อน อ๋อเอาตรงนี้ไปไม่ได้โอเค เอาติดติดอะไรดิ ไปแล้ววะ ตาย อุ๊ย ฮะ ฮะ อะไรอ่ะ ฮะ ฮะ อะไรวะ ผีหลอกเหรอ เอ๊ะ อะไรวะ เอ้า ฮะ อะไรวะ <laughs> อะไรวะผีหลอกครับอีดียิงแล้วก็หายตัวกัน มันกลายเป็นเกมกำลังภายในไปแล้วเหรอหรือผมแหลก ปิงก็ไม่ได้เยอะนะเออ ผีหลอกแล้วครับวันนี้ ระยะใกล้เอาปืนพกแล้วกันน่าจะดีกว่าโอเค มองหาศัตรู โดนหนึ่งนัด นอนอ่ะนิ่งๆอย่างนี้ชอบ สวยอยู่ เออโอเคเกือบโดนปืนพกยิงแล้วกระสุนหมดพอดี โอ้ <laughs> หินหินไม่ใหญ่พอบังไม่มิด ปาไปก่อนหนึ่งลูกอุ้ยมีโดรนด้วยว่ะเยี่ยมครับ อุ้ย โอ้โหท่าตายโคตรสุดเท่ ประตูอยู่ฝั่งนู้นเต็มเลย อัดอ้าว มีตัวมาตรงนี้อีกแล้วเหรอครับ คือผมว่าปืนนี้ยังไงเล่นก็ต้องมีระยะนิดนึงนะ มันแบบเอาแบบบูลำบากนะนอกจากคุณจะแบบกดหัวทุกเม็ดอ่ะอ่ายิงฮิปไฟอะไรอีกเรื่องนึงซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผมนี่แหละฮะคนอื่นอาจจะทำได้แต่ไม่ใช่ผมครับ <laughs> ตายครับ ข้างบนโอ้โหเยอะมาก มันมีคนปะวะ อุ้ย ฮะโดนหัวได้ไง ตึ๊ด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 วิ่งติดอะไรเนี่ย ขึ้นบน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  อ่าฮะ อีกชั้นหนึ่งไหมอุ้ยสไนเหรอนะ อุ้ยอย่าอย่าหลบอย่าหลบ อย่าหลบ อย่าหลบบอกว่าอย่าหลบ เพื่อนบอกไม่ได้หลบเพื่อนบอกวิ่งหนี วันนี้ดีอยู่นะ ไม่โดน <laughs> สวยครับ นี่ให้เพื่อนจัดการให้เพื่อนจัดการ นี่อะไรอ่ะ เพลินไหมเรา เหมือนจะมีเหมือนจะมีตูอยู่โอ้ฝั่งมันมีที่ข้างหลังหมดแล้วนี่หว่า อ่ะอ่ะ โอเค <laughs> ปืนที่ดี มันจะโดนตอนไหนมันก็โดนมันเองนะฮะ ยิงแบบไม่ต้องคำนวณยิงไปก่อนอะ ฝั่งนู้นมีอะ โอ้โหนอนเลยนะยิงปุ๊บนอนปั๊บ ก็ยิงฟรีดีครับอย่างนี้ ตายหนึ่งครับ reload มุมนี้ยิงได้อยู่นะ ผมเห็นผมเห็นผมเห็น ผมเห็นมุมดี แต่ผมยิงไม่โดนครับทุกคน เปิดไปเพื่อนโดนปะครับอุ้ยโดนฮะโอเคคำนวณมาละ เยี่ยมครับมีตูปะ อุ้ยหมา <laughs> ไม่ใช่คนอันนั้นหมาอ้าวชนะอ้าวจบแล้วโอ้กำลังมันเลย อีกเกมนึงไหม <laughs> ไม่ค่อยได้ยิงเลยจริงมาวันนี้ได้เล่นด่านที่แบบไม่ค่อยได้เล่นเลยนะฮะก็ดีครับเปลี่ยนเปลี่ยน feeling โอ้โอ้เปลี่ยน feeling จัดเลยเปิดมาโดน โอ้ อี เอ็ม พี ฮะ โอ้โหฮอเราเจอฮอเก่งแล้วปะเนี่ยดูจากการขับอย่างนี้ หนึ่งคนตายไปหนึ่งโอเคโอ้เยอะเยอะเยอะ เยอะแน่นอนกำลังวิ่งขึ้นมา ตายปะ โอ้ยโดนอะไรวะโดนแฮกอีกแล้วเหรออือหือ ลำบากจัดลำบากจัดโอ้ อ่า อย่างที่ผมบอกครับเล่นกระบอกนี้ยังไงก็ต้องเล่นระยะนะครับโอเคผมเอา scope ไหม เอาแบบลองแบบ หนึ่งจุดห้า ดูไหมเผื่อจะดีขึ้นนะครับน่าจะเล็งง่ายขึ้นหน่อย โอเค ผมว่า scope นี้เล็งง่ายอยู่นะถ้าเทียบกับ scope แรก โอ้หนึ่งนัด ขอแก้ก่อน ตายโอเค อุ้ยเอาโดนหัวเฉย อ่ะตัวเดิมเลยมั้งเนี่ยเอาคนละตัว มุมยิงฟรีนี่หว่ามุมนี้ อ่ะโดนไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ โอ้ เสาล้มเสาล้ม ไปครับ ฮึบโอเค เครื่องบินเครื่องบินข้างหน้ามีคนนะ เยอะซะด้วยสิเข้ามาก่อนหนึ่งลูก เอาไปอีกหนึ่งลูก ได้ไหม ตายแล้วเหรอ เอาตรงนี้ขึ้นก่อนแล้วกันฮะ ศัตรูอยู่ตรงนี้เลยสวยครับ เยี่ยม โอเคหนึ่ง จุดเกิดมานี่ว่า เกิดพัง reload เคลียร์แล้วปะ อุ้ยหมาเอาเอาเอาโอเคหมาหมาพังแล้ว ข้างบนมีคน เนี่ยข้างหน้าเลย <laughs> อะไรว่าจะจบอีกแล้วไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> ศัตรูตายโอเคอ๋ออ๋อ โดนหนึ่งนัดสวยโอเคศัตรู ยืนนิ่งอย่างนี้ชอบเลย ยืนนิ่งอย่างนี้ชอบเลยนั่นศัตรูใช่ไหม ไม่โดนโอเคฮิวก่อน รอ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  ผลละสิบแต้มละ ศัตรูปะโดนหนึ่งนัดสวย อ้าว จบอีกแล้วโอ้เข้ามานี่เกมจบทุกที ได้เล่นแป๊บเดียวเอง ผมจะลุยต่อครับทุกคน <laughs> คิว วี คิว เนี่ย เก้าคิวแหมหน่อยเดียวเองอะ เข้ามาในด่านสองศูนย์สี่สองกันบ้างแล้วครับ สึกจะมีเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์แล้วผมปาระเบิดนั่นทำไมทำไมเนี่ยโอ้ตายแล้ว อ่ะยึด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 จะจะจะยึดจะจะได้ยึดไหมโอเคเออ ขึ้นบนมาครับมีตูเปล่า ผมยิงอะไรเนี่ย อ่ะระเบิดไปเลยจบจบ บึ้มบึ้มอ่ะโอเคเรียบร้อย <laughs> เรียกว่าระเบิดจบจบไป มีตูป่ะข้างล่าง จริงๆเล่นมุมนี้ก็ดีนะครับมีมุมให้ยิงเยอะอยู่นะครับเพราะว่าอยู่ข้างบนประตูตายหมดนะ อุ้ยเขายิงมาแล้วโดนสวนตายไปหนึ่งแล้ว สวยครับเพื่อน แต่ถ้ามีกล้องไกลๆน่ายิงมันอยู่นะก็บอกนี้ อุ้ยโดนฮอด้วยเหรอเนี่ย โอ้มีศัตรูเต็มเลยยิงไปครับ อยู่ข้างบนนะขี้เกียจขี้เกียจเป็นคนขี้เกียจนะ กระสุนหมดครับ อ่ะไปขอบคุณมากเพื่อนที่มาส่งนะ ลงเล่นไปข้างบนไหม เออข้างบนนู้นเลยไหมอ่า หามุมได้เปรียบของเราครับ นี่ฝั่งนี้ดีกว่า นี่ล่ะ ยิงฝั่งนี้ดีกว่า ตัวหนึ่ง งั้นเอาระเบิดไปเลยครับเพื่อนนะ ไม่สนใจเพื่อนหน่อยเหรอ เฮ้ย ระเบิดแล้วนะ โอเคตายหมดครับสวยเฮ้ยได้คูณสามแล้วว่ะ เยี่ยมเลย หนึ่งนัดสวยอยู่ reload ก่อน ไม่รีบไม่ร้อนฮะไม่รีบไม่ร้อนนะโยนระเบิดไปด้วยอ่ะให้ไปเลยเพื่อนข้างล่าง ปั๊บ โอ้โหมีคนขึ้นมา คือขึ้นมาอย่างนี้ก็ยิ้มเลยครับอ้าวอะไรเพื่อนเอา ก็โอเคนะ ปืนพกแล้วกันโอเคสวยเออแล้วเขาก็เขาก็ <laughs> ขึ้นมาให้ยิงอย่างนี้เลยเหรอก็โอเค ชิวๆอยู่ขึ้นไปว่า ไม่ขึ้นอีกเหรอเพื่อนอุ้ยโดนโดนโดนโอเค เปิดไปอีกหนึ่งลูก หลบได้ฮะไม่รีบไม่ร้อน บึ้มบั้มบึ้มบั้มไป โผล่ป่ะ เอาโอเคเออยิงสนุกดี กลายเป็นเกม เหมือนรอตอนนี้เหมือน Tower Defense แล้วนะรอศัตรูดันมา จนกว่ากระสุนจะหมดอ่ะผมบอกเลย เรื่อยๆ จะตายเพื่อนจะตายขออีกทีนะ reload อยู่สิอ่าฮะมีคนเนียขึ้นมา ตายใช่ไหม โอ้ยฝั่งนู้นอย่ายิงมาอย่ายิงมาเพื่อน โอเคลงมาก่อน Need ammunition เพื่อน อ่าโหขอบคุณมาก เพื่อนเขาเรียกว่าเล่นเป็นเล่นเป็นโยนยาไอโยนของให้ด้วย เยี่ยมนะครับอย่างงี้ เอาโอเค <laughs> ยิงฟรีแต่จริงปืนนี้ก็ต้องเล่นประมาณนี้เนาะ จะให้ไปแบบว่าเดี๋ยวผู้ยิงผมนะเพื่อนขอขึ้นถึงก็ถึงข้างบนก่อนนะโอเคนะโอเคดิวโอ้ยไม่ดิวแล้วล่ะสภาพนี้ คว้างไปก่อนเลยไกลๆ ผมเปล่า <laughs> แม่เมื่อกี้เรียกว่าปีนลงอย่างรวดเร็ว อุ้ยเกือบตาย
Threat marked. two sixty degrees.
เกือบตายอะเราเอาไปเลย ระเบิด
ninety meters from my position.
ถึงไหม โอ้ยไม่ถึงแต่โดนนะ โอเคมีตูอยู่ข้างหน้าเราเลยหนึ่งตัวนะฮะ ตายครับ พลาดไปหน่อยอีกหนึ่งนัดมีอีกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้เห็นอยู่ reload ก่อน โอ๊ยมีตู ตายโอเค reload ฝั่งนู้นมีคนข้างล่างก็มีตัว ข้างล่างเราเนี่ยแหละ อ่าไม่มองกันเลย คิดว่าเราจะจบแล้วจบเลยฮะที่ยิงกันเมื่อกี้ ตัวอยู่ข้างหน้า reload ให้เต็ม ต้องเผื่อสักนัดหนึ่ง ยิงเผื่อหน่อยมันยังเกิดได้อยู่ตรงนี้โอ้ยมันไปตีจุดอื่นแล้วนี่หว่า อะไรล่ะนั่งชิวเลย สวัสดีเพื่อนโอเค คือยิง hip fire แบบนี้ก็ได้ที่ผมบอกครับแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าระยะใกล้มากอ่ะ นัดแรกเราพลาดปุ๊บ ยังไงเราก็ตาย เหมือนจะมีศัตรูว่าเมื่อกี้ อุ้ย เอ้าอะไรอ่ะ ผมเห็นเขาอยู่ในช่องไอ้นี่มองไม่เห็นเลยแม่เล็งลำบากนะเมื่อกี้ โดเซอร์ว่ะ อุ้ยโดเซอร์งงเฮ้ยใครยิงโดเซอร์น่ะอุ้ยมันเห็นด้วยมันรู้นะว่าเรายิงมา เกิดมาดูจาก ดูจากแต้มน่าจะเรียบร้อยนะผมว่า โอ้ฝั่งนู้นยิงมา ไกลอยู่อ่ะแต่โดนนะฮะ สวยโดนได้ไงวะ โอ้โห อะไรมาโอ้ยเฮลิคอปเตอร์ เรา kill ทั้งหมดยี่สิบหก kill โอ้ยถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับการเล่นปืนกระบอกนี้นะ อ่ะเรียบร้อยครับน่าจะจบละโอเค อุ้ย โคตรเท่ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับที่ว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่ดีแต่ผมพลาดไปไม่ได้เล่นนะผมเลยเออปืนมันดีจริงๆแต่ว่าหาจังหวะยิงเหมาะๆก็เป็นปืนที่น่ากลัวมากๆเลย ยิงคนหัวร้อนได้อะ ถ้าคุณแม่นจริงนะบอกเลยว่า สู้กับพวก sniper ได้เลยนะครับแถมยิงรัวกว่าด้วยนะฮะโอเควันนี้วันนี้แล้วกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ให้ผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่กันครับ สวัสดีครับ